สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ PPFC ทุกท่านค่ะ วันนี้ก็มาพบกันงานตอนเช้าแบบนี้นะคะ จะเป็นงานมีดที่ทำมาจากเหล็กตลับลูกปืนเยอรมัน SKF แล้วก็จะมีเหล็กรางรถไฟเล่มหนึ่งคือเล่มที่ 4 นั่นเองนะคะ ตรงนี้จะเป็นงานมีดบ้องทั้งหมดเลย ที่จริงอ่ะพี่ช่างทำมาให้ตั้งแต่เมื่อวานแล้ว แต่ ตัวเบลเองเนี่ยไม่สามารถที่จะเอามาให้พี่ๆได้ชมกันได้นะคะ เพราะว่าอาการไม่ค่อยดีช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะคะ ยังไงพี่ๆ FC ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ ตรงนี้กับงานเล่มที่1ของเราค่ะ ที่ทำมาจากเหล็กตลับลูกปืนเยอรมันนะคะ ก็จะมีความยาวของใบอยู่ที่ 10.9 นิ้วค่ะ สันหนา 7 มิล กว้างอยู่ที่ 1.9 นิ้ว และด้าม 5.2 นิ้วค่ะ มาแบ่งปันกันที่ราคา 790 บาทส่งฟรีค่ะ เป็นงานมีดบ้องนะ ทรงปลายแหลม เป็นงานอเนกประสงค์เลยนะคะสำหรับเล่มนี้ก็จะมีแบบเป็นรอยบางๆ เป็นรอยจางๆ ขีด1เส้นนะคะ แต่ไม่มีปัญหาต่อการใช้งานอย่างแน่นอนค่ะ เพราะว่ามันจะเป็นเหล็กตลับลูกปืนเยอรมันวงด้านในค่ะ ที่มันจะเป็นรอยเหล็กของเอกลักษณ์ของตลับลูกปืนเยอรมันนั่นเองค่ะ มาต่อกันเล่มที่2กันได้เลยค่ะสำหรับงานเล่มที่2ตรงนี้มีความยาวของใบอยู่ที่ 10.9 นิ้วค่ะ สันหนา 8 มิล กว้างอยู่ที่ 1.9 นิ้ว และด้าม 5.9 นิ้วค่ะ แบ่งปันกันที่ราคา 790 บาทส่งฟรีค่ะ และเล่มนี้ก็จะมีตรงใกล้ๆตรงนี้นะคะ ตรงนี้นิดนึงมีรอยเส้นแต่ไม่มีปัญหาต่อการใช้งานอย่างแน่นอนค่ะ วันนี้ก็จะเป็นทรงมีดบ้องที่สามารถใช้งานอเนกประสงค์ หรือว่างานเพื่อการเกษตรได้สะดวกสบายเป็นมีดพกพามีดเดินป่าได้นะคะ ตรงนี้กับงานมีดบ้องตรงนี้ที่เป็นทรงสวยๆปลายแหลมแบบนี้นั่นเองค่ะ มาต่อกันเล่มที่3ค่ะ เล่มที่3ของเราก็ยังคงเป็นเหล็กตลับลูกปืนเยอรมัน SKF อยู่นะคะ ตรงนี้จะมีความยาวอยู่ที่ 12.4 นิ้วค่ะ สันหนา 8 มิล กว้างอยู่ที่ 2.1 นิ้ว และด้าม 5.6 นิ้วค่ะ ลดเสียงหน่อยค่ะ และก็แบ่งปันกันที่ราคา 950 บาทส่งฟรีค่ะ เล่มนี้จะเป็นค่อนข้างใหญ่แล้วก็ยาวขึ้นนะคะ เหมาะสำหรับใช้งานหนักใช้งานจริงได้นะคะ ตรงนี้กับงานเหล็กตลับลูกปืนเยอรมัน SKF ของเราค่ะ เล่มนี้ก็จะมีริ้วรอยนะ เป็นรอยเส้นนิดนึงนะคะ เป็นบางๆนะ อยู่ตรงขอบๆตรงนี้นะ แต่ไม่มีปัญหาต่อการใช้งานอย่างแน่นอนค่ะ แล้วก็มาต่อกันเล่มที่4ค่ะ ที่เป็นมีดแคมป์นะคะ เป็นทรงมีดแคมป์เลยนะ แต่เป็นด้ามบ้องนั่นเองค่ะ เล่มนี้ทำมาจากเหล็กรางรถไฟเพียงแค่เล่มเดียวเท่านั้นค่ะ เล่มอื่นเป็นตลับลูกปืนเยอรมันหมดเลยนะคะ ตรงนี้กับงานเล่มที่4ของเราค่ะ มีความยาวของใบอยู่ที่ 12.1 นิ้วค่ะ สันหนา 6 มิล กว้างอยู่ที่ 2.2 นิ้ว และด้าม 5.1 นิ้วค่ะ แบ่งปันกันที่ราคา 950 บาทส่งฟรีค่ะ ทำมาจากเหล็กรางรถไฟนะคะ ตรงนี้ อาจจะมีเสียงตีเหล็กอยู่ด้านหลังบ้านค่ะ เพราะว่าพี่ช่างก็ทำงานสั่งด้วยทำงานขายด้วยนะคะ ก็ค่อยๆเคลียร์กันไปนะคะ ตรงนี้อาจจะมีเสียงเข้ามานิดนึงนะคะ แล้วก็มาต่อกันเล่มที่ 5 ค่ะ ที่เป็นทำมาจากเหล็กตลับลูกปืนเยอรมัน SKF ค่ะ มีความยาวของใบอยู่ที่ 10.4 นิ้วค่ะ สันหนา 7 มิล กว้างอยู่ที่ 2 นิ้ว และด้าม 5.2 นิ้วค่ะ แบ่งปันกันที่ราคา 750 บาทส่งฟรีค่ะ พื้นที่ห่างไกลไม่มีการบวกเพิ่มใดๆทั้งสิ้นอย่างแน่นอนค่ะ และทางร้านเรายังมีในส่วนของการเก็บเงินปลายทางนะคะสำหรับการเก็บเงินปลายทางก็จะมีค่าบริการนะบวกเพิ่มเพียงแค่ 50 บาททุกๆยอดซื้อนั่นเองค่ะ ไม่ว่าจะซื้อมีดกี่เล่มเราก็จะบวกเพียงแค่ 50 บาทเท่านั้นค่ะ เพราะว่าทางไปรษณีย์ของเราก็จะมีการในส่วนของการเก็บค่าบริการเก็บเงินปลายทางนั่นเองนะคะ แต่บริการส่งให้ฟรีเหมือนเดิมค่ะ และงานมีดของช่างบอยประเสริฐแพร่ก็ยังรับประกันงานมีดทุกเล่มอยู่นะคะ ตรงนี้สนอกสนใจเล่มไหนก็สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรค่ะ 064-989-2265 ได้เลยนะคะ ตรงนี้เบอร์โทรนี้สามารถเพิ่มเพื่อนและ add LINE ได้ค่ะ มาต่อกันเล่มที่ 5 กันนะมาต่อกันเล่มที่ 6 ค่ะสำหรับงานเล่มที่ 6 ตรงนี้ก็จะเป็นงานมีดพกพาเล็กนะคะ เป็นทรงปลายแหลมที่ทำมาจากเหล็กตลับลูกปืนเยอรมัน SKF ของเรา เล่มนี้ไม่มีริ้วรอยนะคะ เล่มที่ 5 ก็ ไม่มีนะคะ ตรงนี้ลืมแจ้งไป เล่มที่ 6 ของเราก็จะมีความยาวของใบอยู่ที่ 10.1 นิ้วค่ะ สันหนา 7 มิล กว้างอยู่ที่ 1.6 นิ้ว และด้าม 5.1 นิ้วค่ะ แบ่งปันกันที่ราคา 750 บาทส่งให้ฟรีค่ะ ตรงนี้เป็นงานมีดบ้องนะคะ สามารถใช้งานได้จริงๆนะคะ หรือว่าจะเป็นฟันไม้ตามไม้ไผ่นะ หรือว่าจะเป็นตัดเชือกนะ แต่มีดของเราไม่สามารถตัดเหล็กได้นะคะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ ตรงนี้ต้องแจ้งให้กับ PPFC ได้ทราบกันนะคะ และก็มาต่อกันเล่มที่ 7 ค่ะสำหรับงานเล่มที่ 7 นะคะ ก็จะมีรอยอยู่ด้านหนึ่งนะคะ แต่ด้านนี้ไม่มีนะคะ จะมีความยาวของใบอยู่ที่ 10.6 นิ้วค่ะ สันหนา 7 มิล กว้างอยู่ที่ 1.9 นิ้ว และด้าม 5.6 นิ้วค่ะ มาแบ่งปันกันที่ราคา 750 บาทส่งฟรีค่ะสำหรับงานมีดนะคะ มีดพกพา มีดเดินป่า หรือว่ามีดเพื่อการเกษตรตรงนี้เป็นงานมีดบ้องค่ะ เป็นทรงปลายแหลมสะดวกสบายต่อการใช้งานอย่างแน่นอนค่ะ มาต่อกันเล่มที่ 8 กันได้เลยค่ะสำหรับงานเล่มที่ 8 ตรงนี้ มีความยาวของใบอยู่ที่ 10.3 นิ้วค่ะ สันหนา 6 มิล กว้างอยู่ที่ 1.9 นิ้ว และด้าม 5 นิ้วค่ะ แบ่งปันกันที่ราคา 750 บาทส่งฟรีค่ะ งานมีดสวยๆนะคะ วันนี้ก็ต้องรีบจับจองกันไว้ก่อนเลย เพราะว่างานเหล็กตลับลูกปืนเยอรมัน SKF เนี่ยก็จะมีออกมาเรื่อยๆนะคะ มาต่อเล่มที่ 8 มีรอยเส้นนิดนึงนะคะ ตรงสันตรงนี้ใกล้ๆนะ แต่ไม่มีปัญหาต่อการใช้งานค่ะ เพราะว่าเป็นรอยจางๆนะคะ เป็นรอยอัดเหล็กหรือว่าเป็นรอยเอกลักษณ์ของตลับลูกปืนเยอรมันค่ะสำหรับเล่มที่ 9 นะคะ ก็จะมีด้านนี้นิดนึงนี่ เพราะว่าน่าจะเป็นเหล็กเนื้อเดียวกันหมดเลยนะคะ เล่มที่ 9 ค่ะ มีความยาวของใบอยู่ที่ 10.2 นิ้วค่ะ สันหนา 7 มิลค่ะ กว้างอยู่ที่ 2 นิ้ว และด้าม 5.6 นิ้ว แบ่งปันกันที่ราคา 750 บาทส่งฟรีค่ะสำหรับงานมีดบ้องนะคะ วันนี้มาช่วงนี้จะเป็นมีดบ้องนะคะสำหรับงานพี่ๆที่สั่งทำไว้เดี๋ยวจะทยอยเคลียร์งานให้นะคะยังไงก็ เล่มนี้อ๋อแจ้งไปแล้วนะคะสำหรับ งานสั่งทำก็จะทยอยทำและส่งให้นะคะต้องรอนานนิดนึงต้องขออภัยด้วยจริงๆค่ะสำหรับงานสั่งทำของเรามาต่อกันเล่มที่ 10 ค่ะสำหรับงานเล่มที่ 10 ตรงนี้มีความยาวของมาอยู่ที่ 10.1 นิ้วค่ะสันหนา 7 มิลกว้างอยู่ที่ 1.9 นิ้วและด้าม 5.5 นิ้วค่ะแบ่งปันกันที่ราคา 750 บาทส่งฟรีค่ะสำหรับเล่มนี้ก็จะมีเป็นรอยเส้นอยู่นะคะขอบๆสำหรับรอบนี้จะอยู่ที่ขอบๆนะแต่ไม่มีปัญหาต่อการใช้งานเน้นย้ำเลยนะคะว่างานมีดช่างบอยประเสริฐแพร่ของเรารับประกันงานมีดทุกเล่มค่ะสนอกสนใจมีดเล่มไหนก็สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์โทร 064 ค่ะ 989 2265 ได้เลยหรือว่าจะเข้าไปติดตามในส่วนของ Facebook ค่ะเฌอเบลล์มีดดาบไทยหรือว่าพี่ๆท่านใดที่ต้องการอยากจะให้ ได้หรือว่าแจ้งในส่วนของคลิปนะคะลูกค้าสามารถกดที่กระดิ่งนะคะ ใน YouTube ของเราตรงนี้เนี่ยกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งนะคะไว้จะได้แจ้งเตือนกันนั่นเองค่ะจะได้ทราบนะในส่วนของมีสวยๆที่เรานำมาโชว์กันวันนี้นั่นเองค่ะสำหรับวันนี้ขอลากันไปก่อนเดี๋ยวมาพบกันใหม่ในวันหน้าค่ะคลิปหน้าเดี๋ยวตอนเย็นมีอีกนะคะและก็รอบนี้ก็ลากันไปก่อนนะขอบคุณและสวัสดีค่ะ